สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารวันนี้ จะนำเรื่องของประเพณีของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุม เอามาฝากท่านที่เคารพ เนื่องจากว่าวันนี้ จะเป็นงานประเพณีว่าในเรื่องของบุญคูณลานนะครับ ซึ่ง จังหวัดยโสธร นำโดย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร สภาวัฒนธรรม จังหวัดยโสธร สภาวัฒนธรรม อำเภอกุดชุม หรือวัฒนธรรม อำเภอกุดชุม ตลอดทั้งหน่วยงานราชการต่างๆในอำเภอกุดชุม รวมไปถึง พ่อค้าประชาชน พี่น้องชาวอำเภอกุดชุม ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานบุญคูณลานขึ้น งานนี้จะจัดขึ้นมันต้องใช้พลังความรักความสามัคคีอย่างยิ่งใหญ่ เดี๋ยวท่านไปดูเห็นรูปร่างของงานแล้วเนี่ยท่านก็จะทึ่งเลยว่า งานนี้ จัดขึ้นได้ยังไง <laughs> มันเป็นงานที่จะต้องอาศัยความ สามัคคี ความรักความพร้อมเพรียงของชุมชน มันจึงจะจัดงานนี้ได้นะครับ เอาละ งานบุญคุณลานนี่ถือว่าเป็น ฮีต12 1ใน12ฮีตว่าอย่างนี้ดีกว่า มาเจาะลงเฉพาะฮีตที่2ก็คือฮีตบุญคูณลาน ซึ่งวันนี้วันที่16 17 18นี่ จัดอยู่ที่โน่นที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ รวมพลังกันตั้งแต่ วัฒนธรรมจังหวัดสภาวัฒนธรรมจังหวัดวัฒนธรรมอำเภอวัฒนธรรมจังหวัด ทุกๆแห่งไป ร่วมแรงร่วมใจกันจัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานราชการต่างๆ พ่อค้าประชาชนพี่น้อง ร่วมแรงร่วมใจกันโอ้โหท่านลองดูสินี่เห็นไหมเกวียนข้าวนี่ รวงข้าวต่างๆเอามาประดับประดา ทำเป็นลักษณะเหมือนกับปราสาทข้าวเนี่ยข้าวเปลือก <laughs> เป็นรวงข้าวออกมา ทำสวยสดงดงามมากเลยนะครับรวงข้าว ย้อยลงมาเนี่ย สวยงามนะครับ เพราะนั้นจะมาทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันต้องมีวิริยะวิริยะ <laughs> ความเพียรความเพียร ความภาคเพียรทำให้งานนั้นสำเร็จ นี่ต้อง ยอมรับความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมนะ เขาจัดได้แบบนี้นะครับ ถามว่าจะทำไม อันนี้สิสำคัญจะทำไมบุญคูณลานนะครับ มันจะมีคำว่าบุญนำหน้าตามด้วยคูณกับตามคำว่าลานสามคำมารวมกันเป็นคำผสมนะ บุญที่เกิดขึ้นจาก กองข้าวใหญ่ก็ว่าได้ ทำไมจึงต้องเป็นบุญล่ะ บุญก็คือความสุขความพอใจไม่ใช่เหรอ ในรอบปีพี่น้อง ทำนาในรอบปีพี่น้องทำนาเกี่ยวข้าวเสร็จ แน่นอนล่ะสมัยนี้เขา ไม่ได้เกี่ยวด้วยมือ <laughs> เขาใช้เครื่องจักรช่วยเกี่ยว แต่สมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนโน้นนี่ใช้มือเกี่ยวนะครับ ลงแขกเกี่ยวข้าวกัน เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ มัดเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด นะ แล้วเอามากอง สถานที่กอง เขาเรียกกันว่าลานลานนั่นนะคือที่กองข้าว เอามากองกันไว้ เพื่อที่จะมานวดข้าวหรือตีข้าว ให้มันหลุด ออกจากฟางนะครับ <laughs> ให้มันหลุดออกจากต้นฟางต้นข้าว กองมาเริ่มเต็มทึกเลยนะครับ เนี่ย แต่คำว่าคูณนั่นหมายความว่า มันเพิ่มพูนมากขึ้น ยิ่งปีไหนได้ข้าวเยอะๆกองข้าวโอ้โห ท่วมหัวเลย นะ เพราะนั้นพี่น้องคนภาคอีสานที่เขาเชื่อว่า ข้าวมันเป็นสิ่งมีชีวิตซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเชื่อหรอก มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ <laughs> มันเป็นเรื่องจริง พืชทุกชนิด มันก็มีชีวิต เพียงแต่ความรู้สึก รับรู้ มันมีน้อยเท่านั้นเอง <laughs> ใครล่ะว่า ข้าว ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต อาจจะคิดผิดนะข้าวมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตมันเป็นพืช พืชทุกชนิดเป็นสิ่งมีชีวิต แต่เพียงแต่ระบบประสาทสัมผัสมันมี น้อยนิดเท่านั้นเอง <laughs> นะ ยิ่งคนโบราณเนี่ย ผูกนิทานไว้เลย นะว่า ใน เมล็ดข้าวเนี่ย มันมาจากเทพธิดานางฟ้านุ่น มาสิงสถิตอยู่กับเมล็ดข้าวนั่นนะครับ ท่านที่ไม่เคยทำนาอาจจะไม่เคยเห็นนะ เวลาเขาเอาข้าวมากองรวมกันเป็นกองเริ่มสูงท่วมหัวแล้วเนี่ย ในสมัยก่อนนี่เคยเห็น คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเวลาข้าวมารวมกองกันเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมี ตัวอันหนึ่ง <laughs> เป็นตัวเหมือนกับเป็นตัวแมลงนี่แหละ มันมาเกาะเต็มอยู่เลย และเวลาเราไป สัมผัสกองข้าวมันก็จะบินให้เราเห็นชัดเจน คนโบราณยุคโน้นก็บอกว่านี่แหละคือแม่โพสพ <laughs> ท่านบอกว่านี่มันคือแม่โพสพ คือวิญญาณข้าวมันมาเกาะอยู่ตามกองข้าวนี้นะนี่คือความเชื่อนะเป็นความเชื่อนะความจริงมันจะเป็นแมลงที่หนึ่งแหละที่มันมาเกาะอยู่ตามกองข้าวเลยนะครับนะ แล้ว ด้วยความเชื่ออย่างนี้แหละ คนโบราณเขาจึงต้องมีพิธีขอขมาลาโทษมีการบอกกล่าวไม่ว่าจะไถนาก็มีการบอกกล่าว มี พระภูมิเจ้าที่เขาเรียกว่า เจ้าปู่ตายาย ประจำศาลเขาเรียกว่าศาลตายแหกอยู่ปลายนานู่นมีการบอกกล่าวกันด้วยมีความเชื่อจะมาทำไร่ทำนาขอให้ได้ ผลสำเร็จให้ข้าวอุดมสมบูรณ์ให้ น้ำท่าอย่าได้ขาดตกบกพร่อง ให้ข้าวงอกงาม มีการบอกกล่าวเกี่ยวกับ ผีสางประจำหัวไร่ปลายนาด้วยบอกกล่าวเทพเจ้าเหล่าเทวดาบอกแม้กระทั่งเจ้าแม่โพสพถือกันว่าเป็นเจ้าแม่นะ ที่เป็น วิญญาณที่มาอยู่ตาม ต้นข้าวเนี่ยก็เรียกว่ายกให้เป็นเจ้าแม่นะ มีการบอกกล่าวตั้งแต่ก่อนที่จะลงทำนาดำนา หว่านข้าวจะมาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเอาไปขึ้นกองบนลาน มีวิธี พิธีกรรมทุกขั้นทุกตอนเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อ แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณ ข้าวเป็นสิ่งที่มีคุณต่อชีวิตของมนุษย์ อันนี้เป็นหลักผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเข้ามา เพราะศาสนาพุทธนี่สอนให้คนนี่ตระหนักในเรื่องของกตัญญูกตเวที นะครับเพราะนั้นข้าวมันเจริญเติบโต งอกขึ้นมาให้ได้อยู่ได้กินได้อะไรพวกเนี้ย มันเลี้ยงชีวิตคน จึงถือว่าข้าวนั้น หรือเจ้าแม่โพสพนั้น เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อชีวิตมนุษย์เนี่ยอย่างล้นเหลือ เพราะฉะนั้นการ ทำบุญคุณลานนี่ก็ถือเป็นการขอบคุณเป็นการบูชาคุณบูชาคุณบูชาคุณ คุณของอะไร คุณของต้นข้าวคุณของเมล็ดข้าวคุณของเจ้าแม่โพสพ เพราะนั้นท่านอย่าลืมนะว่าเรื่องกตัญญูกตเวทีนี่เป็นคุณธรรมประจำใจของมนุษย์ ใครที่ไม่มีความกตัญญูกตเวทีนี่ ไม่อาจจะบอกว่าเป็นมนุษย์ได้นะ มนุษย์ จะต้องมีความกตัญญูกตเวทีโลกนี้ทั้งโลกอยู่ได้ด้วยความกตัญญูกตเวที นะถ้าว่า มนุษย์ในโลกนี้ไม่มีความกตัญญูกตเวที โลกอาจจะ พังพินาศไป ก็อาจเป็นได้ โลกอยู่ได้ด้วยความกตัญญู กตัญญูต่อผู้คนด้วยกันกตัญญูต่อ สรรพสัตว์กตัญญูต่อ พฤกษานานาพันธุ์พวกเนี้ย มันกตัญญูต่อกันและกันแล้วมันก็อาศัยซึ่งกันและกันมันก็เกาะกลุ่มกันอยู่ได้ทำให้โลกนี้ไม่แตกสลาย <laughs> เห็นไหม คนในโลกนี้หรือคนในชุมชนในหมู่บ้านนี่ถ้าเขาอยู่กันอย่าง มีความกตัญญูกตเวทีซึ่งกันและกันแล้วนี่เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยสังคมชุมชนหมู่บ้านมันก็อยู่กันอย่างสงบสุข ท่านว่าใช่หรือไม่ <laughs> เพราะฉะนั้นความกตัญญูเป็นเรื่องสำคัญ นะ เอาแล้วเป็นว่าที่เนี่ยที่อำเภอกุดชุมเนี่ย หนึ่งใน จังหวัดยโสธรเนี่ยเขาจัดงานนี้ทุกปีนะครับ มีกิจกรรมหลากหลายทีเดียว ตั้งแต่วันที่16ก็มี การบายสีสู่ขวัญ บายสีสู่ขวัญข้าว ท่านอาจจะบอกว่าเอ้า <laughs> ข้าวมันมีความรู้สึกอะไรจึงไปบายสีสู่ขวัญมัน อันนั้นแสดงว่าท่านไม่ได้นึกถึงเรื่องของความกตัญญู <laughs> นั่นที่บอกแล้วไงบอกว่าการทำบุญคูณลานเนี่ย เป็นเรื่องของความกตัญญูกตเวทีมีคุณข้าวมีคุณต่อชีวิต จิตสำนึกที่รู้จักคุณ มันก็จะรู้จักบูชาคุณแล้วมันก็จะรู้จักใช้ข้าวอย่าง คุ้มค่า ใช้ข้าวอย่างประหยัด กินข้าวแต่ละเม็ด นึกถึงคุณของข้าว อย่ากินแบบสุรุ่ยสุร่ายอย่าทำแบบฟุ่มเฟือย ข้าวแต่ละจานกว่าจะหามาได้ตั้งแต่ จะไปหว่านไปปักไปดำไป เก็บเกี่ยวเอามา นวดเอามาตีเอามาขัดเอามาสี โอ้ กว่าจะมาอยู่ในจานเนี่ย มันกี่ขั้นตอน เพราะนั้นเวลา กินข้าวแต่ละเม็ด จะต้องกินให้หมด อย่าให้มันเศษทิ้งอย่าให้มันเหลือ กินอย่างประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ข้าวก็จะเหลือกิน เหลือกินแล้ว ยังได้ไปทำบุญด้วย ไปแจกจ่ายคนที่ ไม่มีอันจะกินด้วยเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้น ข้าวแต่ละเม็ดก็จะมาได้มันไม่ใช่เรื่องของง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นการทำบุญคูณลานนี่เป็นการสอนคนให้รู้จักถึง ความกตัญญูกตเวทีสอนคนให้รู้จักความ รักความสามัคคีสอนคนให้รู้จักความขยันประหยัดซื่อสัตย์แล้วก็อดทนนี่เพราะฉะนั้นประโยชน์ อานิสงส์การทำบุญคูณลานที่จัดขึ้นที่อำเภอกุดชุมเนี่ยมันมีมหาศาล จึงอยากให้ท่านที่เคารพไปดูสิต้องไปดู วันนี้วันที่16นี่เขาจะมีการบายสีสู่ขวัญข้าว วันพรุ่งนี้17เขามีขบวนแห่ เกวียนข้าวโบราณ ท่านใดมีเวลาก็ไปดู นะ <laughs> ไม่ ไกลนักพอไปดูได้ก็ไปดู แล้วมาบอกเล่าลูกหลานให้ลูกหลานได้รู้ได้ชื่นชมได้ยินดี หรือไปจะไปถ่ายคลิปมาเอาไปตีแผ่ให้ชาวโลกได้รู้ด้วยว่ายโสธรอำเภอกุดชุมเนี่ย เขามีบุญคูณลานแบบนี้ น่าชื่นชม <laughs> นี่คือสารวันนี้เอามาฝากท่านนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ตามชมโดยเฉพาะยิ่งขอบคุณทางพี่น้องชาว อำเภอกุดชุม ที่จัดงานนี้ขึ้นมา ให้ชาวโลก ได้รู้ได้เห็น ได้ตระหนักในบุญคุณของข้าว แล้วก็จะได้ร่วมแสดงความยินดี กับพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมนะครับหากท่านเห็นว่าสารนี้ น่าสนใจท่านก็ ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามก็จะเป็นพระคุณยิ่งขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับทุกท่านที่ตามชมครับขอบคุณครับ